สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสเปรย์ขจัดคราบยางมะตอยนะครับ คุณสมบัตินะครับก็ใช้ขจัดคราบแมลงคราบยางมะตอยนะครับคราบสิ่งสกปรกนะครับ วิธีใช้ก็ฉีดไปตรงที่จุดที่มีคราบนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เอาผ้าเช็ดออกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เอา ตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ คราบหลุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอีกที่หนึ่งนะครับ ครับ หลุดเลยนะครับ นี่ครับ สเปรย์ตัวนี้นะครับ